3 ท่าบริหารสำหรับคนนั่งทำงานทั้งวันมาทำไปพร้อมๆกันค่ะ
ท่าแรกนะคะให้เรายกแขนขึ้นมาข้างหนึ่งงอข้อศอกในลักษณะนี้นะคะใช้แขนอีกข้างหนึ่งค่ะจับที่บริเวณข้อศอกแล้วทำการค่ะดึงแขนมาทางด้านหลัง จะอยู่ในลักษณะนี้ค่ะทุกคนนะคะหน้าตรงหน้าเชิดนะคะจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้ทั้งหมดค่ะค้างไว้ตรงนี้นะคะ10วินาที เสร็จแล้วก็ค่อยๆคลายออกมา โอเคค่ะเรามาทำฝั่งตรงกันข้ามเนาะยกแขนขึ้นมางอข้อศอกมือฝั่งตรงกันข้ามจับที่บริเวณข้อศอกดึงมาทางด้านหลังนะคะหน้าเชิดเอาไว้10วินาทีค่ะทุกคนเสร็จแล้วค่อยๆคลายค่ะ โอเคเรามาต่อกันที่ท่าที่2แขนของเรานะคะพาดไปฝั่งตรงกันข้ามใช้แขนอีกข้างหนึ่งค่ะงอข้อศอกในลักษณะนี้ให้อยู่เหนือบริเวณข้อศอกเนาะแบบนี้ค่ะทุกคนมองเห็นกันไหมเอ่ยเสร็จแล้วค่ะทุกคนเราจะทำการดึงแขนมาทางฝั่งนี้เนาะส่วนหน้าของเราค่ะจะหันไปทางฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ค้างไว้10วินาทีตรงนี้ค่ะจะเป็นการยืดบริเวณสะบักทางด้านหลังนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่อยๆคลายออกค่ะทำฝั่งตรงกันข้าม เนาะแบบนี้นะคะทุกคน ดึงเข้ามาชิดลำตัวแบบนี้เนาะแล้วก็หันฝั่งตรงกันข้าม ค้างไว้10วินาที โอเคเรียบร้อยแล้วค่อยๆคลายเข้าออกค่ะหลังจากนั้นค่ะมาต่อกันที่ท่าที่3เราจะ ใช้มือเนาะจับไว้ที่พนักของเก้าอี้ข้างหนึ่งค่ะหลังจากนั้นเราจะเอียงศีรษะมาฝั่งตรงกันข้ามพอรู้สึกตึงปุ๊บนะให้เราแหงนหน้าขึ้นข้างบนเล็กน้อยมองไปที่เพดานค่ะทุกคน ตรงนี้จะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อทางด้านข้างทางด้านหน้าของลำคอเนาะค้างไว้ค่ะ10วินาที เราจะไม่ยกไหล่ขึ้นนะคะทุกคน โอเคเรียบร้อยทำฝั่งตรงกันข้ามค่ะจับพนักพิงเอาไว้ เอียงศีรษะมาแบบนี้พอรู้สึกตึงแล้ว แหงนหน้าขึ้นเล็กน้อยค่ะ มองขึ้นทางด้านบน จะรู้สึกตึงเป็นอย่างมากบริเวณนี้นะคะค้างไว้10วินาที โอเคค่ะและนี่ก็คือ3ท่าลดอาการปวดคอบ่าไหล่จากการนั่งทำงานค่ะ